สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง สิบหก ลบห้า บวกสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง ยี่สิบแปด ลบห้า บวกสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สามสิบเก้า ลบห้า บวกสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ สี่สิบเจ็ด ลบห้า บวกสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าสิบเก้า ลบหก บวกสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก หกสิบแปด ลบหก บวกสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด เจ็ดสิบสาม บวกสาม บวกหนึ่ง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด แปดสิบสี่ บวกสาม บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า เก้าสิบสอง บวกสาม บวกสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ ยี่สิบเอ็ด บวกสอง บวกสาม เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบ สิบสี่ ข้อที่สองตอบ ยี่สิบหก ข้อที่สามตอบ สามสิบเจ็ด ข้อที่สี่ตอบ สี่สิบห้า ข้อที่ห้าตอบ ห้าสิบหก ข้อที่หกตอบ หกสิบห้า ข้อที่เจ็ดตอบ เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่แปดตอบ แปดสิบเก้า ข้อที่เก้าตอบ เก้าสิบเก้า ข้อที่สิบตอบ ยี่สิบหก
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะและสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ